คำถามนะคะ หากคุณได้ตำแหน่งนางงามสงกรานต์หาดแห่ คุณจะมีวิธีการรณรงค์ประชาชนให้ปฏิบัติตนอย่างไรที่จะเที่ยวสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานและความปลอดภัย อีกครั้งนะคะ หากคุณได้ตำแหน่งนางงามสงกรานต์หาดแห่ คุณจะมีวิธีการรณรงค์ประชาชนให้ปฏิบัติตนอย่างไร ที่จะท่องเที่ยวสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานและความปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าเกิดน้องกิ๊กได้ตำแหน่งเทพีลูกนี้ น้องกิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณกรรมการ ที่เห็นความสามารถในตัวของน้องกิ๊กและความตั้งใจของน้องกิ๊กในวันนี้ค่ะ ถ้าจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนในประเทศไทยนี้ เล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความระมัดระวัง น้องกิ๊กจะขอว่าต้องใช้สติค่ะ เพราะว่าเราถ้าคนเราขาดสติ จะทำการใดย่อมไม่มีต้นเหตุปลายเหตุค่ะ อาจจะเกิดอย่างเช่นขาดสติ หรือขับรถไม่สวมหมวกกันน็อกอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และคนข้างหลังเขาจะเป็นยังไงคะ คนในครอบครัวเขาจะห่วงใยเรา โดยฉะนั้นเราควรที่จะมีสติค่ะ และสุดท้ายนี้น้องกิ๊กขอฝากก่อนไว้ว่า สิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่ควรมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ควรจดจำคือความกตัญญู Being a good people in my accident การเป็นคนดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลข3นะครับน้องตรีรัตน์อุปชิตวานนะครับน้องกิ๊กนะครับบ้านน้ำก่ำใต้หมู่ที่3ลำดับต่อไปเรียนเชิญสาวงามหมายเลข6นะครับ
กูจะวิ่งด้วย
คำถามนะคะ ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางงามสงกรานต์หาดแห่ 2560 คุณจะประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวให้ทราบถึงเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อย่างไร เดี๋ยวทวนอีกคำถามนะคะ ถ้าคุณได้รับตำแหน่งนางงามสงกรานต์หาดแห่ปีนี้ คุณจะประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวให้ทราบถึงเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อย่างไรคะ
ค่ะสำหรับตัวของน้องการดเองนะคะ ถ้าน้องการดได้รับตำแหน่งนะคะนางสงกรานต์หาดแห่นะคะ น้องการดก็จะเป็นหนึ่งกระบอกเสียงค่ะ ในการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ได้รับรู้ว่าที่หาดแห่ของเรามีดีและก็เป็นหาดที่สวยงามเพียบพร้อมไปด้วย ชาวบ้านและก็ผู้นำที่ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ น้องการ์ดก็จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงค่ะ ที่จะประชาสัมพันธ์ บอกถึงเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์นะคะ ทราบมาว่าหาดแห่ของเราเป็นหาด หนึ่งนะคะที่มีเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะคะ เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ น้องการ์ดก็จะประชาสัมพันธ์โดยใช้ 3 สื่อในการประชาสัมพันธ์ค่ะ สื่อแรกนะคะ สื่อปากต่อปากค่ะ น้องการ์ดก็จะนำ ภาพประทับใจที่น้องการ์ดประกวดวันนี้นะคะ ไปบอกพ่อแม่พี่น้องญาติหรือว่าเพื่อนๆค่ะ แล้วก็สื่อที่2ค่ะ สื่อโซเชียลค่ะ น้องการ์ดก็จะนำภาพที่ประทับใจที่ได้รับตำแหน่งนะคะใน ปี 2560 ของเรานะคะ ไปโพสต์ลง Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาว ทั่วโลกหรือว่าชาว ประเทศไทยของเรานะคะ ได้เข้ามาเที่ยวในหาดแห่ของเราค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ น้องการ์ดก็จะมีพยานนะคะ เพื่อจะ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวหาดแห่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเราให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองค่ะ พี่น้องเอ๋ยอันว่าไทยเฮานี่ชาวหาดแห่เมืองไม้ วัฒนธรรมประจำใจเป็นคนไทยแต่เขาเฮากี่แต่เดิม ประชาชนได้เพิ่มแยกแบ่งหลายตำบล ทุกๆคนพร้อมสิทำความดีเพราะว่ามีความหู คุณครูเพิ่นได้สอนเอาไว้ให้หูคุณพ่อแม่ทั้งคุณปู่ย่าเฒ่าเฮาจึงสร้างว่าบุญ งานประเพณีสงกรานต์ชาวหาดแห่เฮานี่ประเพณีนานดนผ่านมาหลายปีแล้ว ขอเชิญชวนชาวแก้วชาวหาดแห่ให้สืบต่อทั้งคุณปู่ย่าเฒ่าหนูขอไหว้ไว้สุคน ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องการ์ดนะครับว่าที่ร้อยตรีหญิงปณธิดาภูปันศรีนะครับสาวงามหมายเลข6นะครับ ลำดับถัดไปเรียนเชิญสาวงามหมายเลข10ครับ
คำถามนะคะ คุณคิดว่าในปัจจุบันสังคมไทยเราใช้รูปร่างหน้าตาเป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสินคน คนหนึ่งมากน้อยเพียงไรอย่างไร และมีเหตุผลอย่างไรต่อสาวๆในปัจจุบัน ทวนคำถามอีกครั้งนะคะ คุณคิดว่าในปัจจุบันสังคมไทยใช้รูปร่างหน้าตาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินคนคนหนึ่งมากน้อยเพียงไรอย่างไร และมีผลต่ออย่างไรกับสาวๆในปัจจุบันค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับน้องออมแอมแล้วน้องออมแอมคิดว่าเหรียญยังมีสองด้าน ความคิดของคนเราก็เช่นกันค่ะ ย่อมมีสองด้านเช่นกัน เราไม่สามารถไปกำหนดความคิดของใครได้นะคะแต่ถ้าหากเราได้เกิดเป็นคน ได้ยนศาสนา มีกัลยาณมิตร มีสุจริตเป็นนิสัย มีใจปราศจากริษยา มีเวลาให้บุคคลอันเป็นที่รัก และได้รู้จักคำว่าพอ น้องออมแอมเชื่อค่ะว่า ถ้าหากเราทุกคนมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบ คนเราทุกคนก็จะสามารถมองข้ามความสวยงามจากหน้าตาไปได้ค่ะ และมองลึกลงไปถึงในจิตใจ สุดท้ายนะคะ น้องออมแอมอยากจะฝากไว้ว่า งามชาติ ขอโทษค่ะ งามไทย งามมารยาท งามชาติ งามวัฒนธรรม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องออมแอมนะครับ หมายเลข10นางสาวอิสริยาพรผลยางกูลนะครับ และผู้เข้ารอบคนสุดท้ายนะครับ หมายเลข19
คำถามนะคะ กับเหตุการณ์ปัจจุบันเรื่องกฎหมายว่าด้วยการเสี่ยง การเลี่ยงนั่งท้ายรถกระบะ คุณมีแนวคิดและ จะนำเสนอแนวทางแก้ไขอย่างไร ที่จะไม่ขัดและยังคงไว้ซึ่งความสนุกสนานตามประเพณีสงกรานต์อีกครั้งนะคะ กับเหตุการณ์ปัจจุบันเรื่องกฎหมายว่าด้วยการเลี่ยงนั่งท้ายรถกระบะ คุณมีแนวคิดและจะ นำเสนอแนวทางแก้ไขอย่างไร ที่จะไม่ขัดและยังคงไว้ซึ่งความสนุกสนานตามประเพณีสงกรานต์ค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าในประเทศของเรานะคะ มีกฎ กติกาและก็ข้อกำหนดไว้นะคะ การแก้ไขนะคะก็คือทำตามกฎจราจรนะคะ1ข้อเดียวง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราทำตามกฎกติกากฎจราจรของประเทศไทยของเรานะคะ การขับขี่รถยนต์พาหนะก็จะเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะคะ ค่ะและสุดท้ายนะคะ น้องออยก็อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมและสร้างสรรค์ใน3ธรรมค่ะธรรมที่1นะคะธรรมะค่ะก็คือ วัดที่เราร่วมสักการะบูชาแห่งจังหวัดนครพนมของเราที่ทุกคนแห่แหนกันมาสักการะบูชานั่นก็คือวัดพระธาตุพนมค่ะธรรมที่2นะคะธรรมชาติค่ะธรรมชาติก็คือที่แห่งนี้นะคะหาดแห่ของเรานะคะ ร่วมกันเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวผู้คนได้ร่วมกันมา ท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ วัฒนธรรมประเพณีนะคะ นั่นก็คือประเพณีงานสงกรานต์ของเรานะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะคะ เล่นสงกรานต์อย่างไรให้ปลอดภัยแต่สุดท้ายนะคะ ต้องไม่ลืมประเพณีเก่าแก่ ของไทยก็คือ การส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งการส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เป็นการไหว้ขอพร เป็นการเคารพคนที่คุณรักและ เคารพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลข19นะครับนางสาวกาญจนาพรแสงกลมนะครับ ครับเพราะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายด้วยครับ